คุณสัตย์คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในตำบลช้างทูลจังหวัดตราดครับวันนี้ครับผมมากับชาวบ้านในพื้นที่เขาจะพาผมไปเก็บพืชสมุนไพรเฉพาะถิ่นคนที่นี่เขาเรียกว่าใบวุ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับใบวุ้นตัวนี้นะครับชาวบ้านที่นี่เขายังเอาไปทำทั้งของคาวและของหวานแต่ตามผมไปดูเลยครับ วันนี้แม่ชะม้อยชาวบ้านคลองขวางในตำบลช้างทูลจังหวัดตราด จะพาผมไปเก็บพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันว่าใบวุ้นครับ ส่วนใหญ่มักจะขึ้นตามที่รกๆอย่างเช่นใบวุ้นกอนี้จะขึ้นแซมอยู่กับต้นโพครับ ทำให้ค่อนข้างสังเกตยากพอสมควรเพราะว่าลักษณะใบเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่ใบวุ้นจะมีขนแบบนี้ครับ ส่วนการเลือกเก็บใบวุ้นชาวบ้านจะเด็ดเอาแต่ใบมีเทคนิคการเลือกเก็บใบวุ้นที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปแม่ชะม้อยให้นับจากปลายยอดลงไปสัก สามถึงสี่ ใบนอกนั้นเก็บเอาไปทำกินได้ทั้งหมดครับ
อยู่ชอบอยู่ตามในสวน
ในป่าก็มีนะ
ในป่าก็มี
เหรอ แล้วแล้วเราจะสังเกตยังไงอ่ะให้รู้ว่าอันไหนคือใบวุ้นไม่ใบวุ้นอะไรอย่างเงี้ยแม่
ใช่ สังเกตดิใบมันเนี่ยมันจะเป็นขน แล้วก็ใบวงกลม
ใบกลมๆ
ใช่
มีขน
มีขน
อืม
เถาขน เถาเนี่ย
มันจะเป็นเถาอย่างเงี้ยเป็นพืชเถาไม่ใช่เป็นไม้ยืนต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ อาศัย ต้นอื่นเขา
อ๋อมันจะอาศัยต้นอื่นขึ้นไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดลองกองอะไรมันจะขึ้นอย่างนั้น
ใช่ อืม
มันจะขึ้นเป็นพุ่มๆอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ ถ้าเอามาปลูกจะต้องทำข้างให้เขา
อ๋อ แล้ววิธีเลือกล่ะเราเลือกไงเอาใบแก่ใบอ่อนอะไรยังไงหรือว่ายังไงที่มันจะมาคั้นเป็นวุ้นอะไรเงี้ยแม่
เอาใบแก่ ใบอ่อนมันจะ วุ้นมันจะน้อย
แล้วแค่ไหนเราถึงจะรู้ว่าแก่ไม่แก่
ก็แค่น่องสามน่องสี่เนี่ย นี่แค่นี้แล้วต่อไปนี่ก็มันอ่อนละ เอาแค่นี้ ลงมา
อ๋อ นับจากข้างปลายยอดมา
จ้ะ
ประมาณใบที่สามที่สี่
จ้ะ
ก็ถึงจะเก็บมาอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ใช่
อ๋อ จากนั้นให้ล้างใบวุ้นให้สะอาดเด็ดเอาก้านใบออกเอาลงไปตำในครกให้ละเอียดก่อนเอาไปใส่ในผ้าขาวบางใส่น้ำลงไปเล็กน้อยคั้นเอาน้ำของใบวุ้นแบบนี้ครับ จากนั้นเราจะปล่อยทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้น้ำจากใบวุ้นจับตัวกันก่อนเอาไปยำตามวิถีดั้งเดิมของอาหารพื้นบ้านที่นี่ครับ ให้เริ่มจากปรุงเครื่องยำด้วยพริกขี้หนูสดหั่นซอยมะม่วงหอมแดงปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวและถั่วลิสงป่นจากนั้นใส่วุ้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
หาเก็บมาแล้วก็มาล่างล่างแล้วก็มาโขลก โขลกแรกก็ใส่ผ้าขาวบางบีบ
อืม อืม บีบใส่น้ำหน่อยใช่ไหม
ใส่น้ำ
บีบบีบแล้วมันก็จะเป็นน้ำเหนียวเหนียว
เป็นน้ำ เหนียวเหนียว
อืม แล้วเราต้องทิ้งไว้นานไหมแม่กว่ามันจะแข็งตัวเป็นวุ้นอะไรเงี้ย
แล้ว ก็ แข็งจริงๆก็ราวสามสิบนาที
ครึ่งชั่วโมงนี้ก็แข็งแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะพอเรามันแข็งแล้วแล้วเราจะมายำเราต้องทำไงแม่
ก็มา
ปรุงเครื่องใช่ไหมเมื่อกี้เห็นปรุงเครื่องปรุงเครื่องเนี่ยใส่อะไรบ้างอะแม่
ปรุงเครื่อง ใส่พริกซอยใส่หอมใส่ น้ำปลาใส่ ถั่วป่น
อ๋อก็เหมือนกับเครื่องยำทั่วๆไป
เหมือนเครื่องยำทั่วๆไป
อ่าแล้วไอ้วุ้นเนี่ยใส่ตอนไหน ไอ้ตัววุ้น
เราปรุงเครื่องก่อน
อืม
พอปรุงเครื่องเข้ากันดีก็เอาวุ้นใส่
ก็คือใส่ขั้นตอนครั้งสุดท้ายเลยใช่ไหมวุ้นเนี่ยอ๋อแล้วก็ยำยำกินเนี่ยเลยเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ใช่
อืมกินง่ายๆเห็นเขาบอกว่าคนที่นี่เขาจะกินกันช่วงส่วนใหญ่เขาจะชอบกินกันช่วงหน้าร้อนเหรอแม่เออ
ง่าย หน้าร้อนเขาชอบเอากินกัน
อืมทำไมอ่ะเพราะอะไรแม่
ก็โบราณเขาว่าแก้ร้อนในแล้วถ้าเป็นไข้ก็ เอามา ถอนพิษไข้
อืมสรรพคุณมันจะเป็นอย่างนั้นด้วย
อืม
อืม
แล้วเขาว่า สมัยนี้มัน พักไรต่อไรมันมียาสารพิษมากเขากินแก่
ใบวุ้นเป็นสมุนไพรเย็นและยังเป็นชื่อเรียกเฉพาะของคนในตำบลช้างทูนแต่ถ้าเป็นพื้นที่ภาคอื่นๆเขาจะเรียกกันว่าใบหมาน้อยหรือใบหมอน้อยนั่นเองครับ สรรพคุณเป็นยาแก้ร้อนในและถอนพิษไข้ในร่างกาย ปัจจุบันนี้ชาวบ้านที่นี่จะไปเก็บใบวุ้นมาปลูกในบริเวณบ้านหรือสวนผลไม้เพราะถ้าไม่อนุรักษ์ไว้คนรุ่นหลังจะไม่ได้เห็นหรือรู้จักสมุนไพรชนิดนี้ว่าเอามาทำกินกันได้นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ ตัวใบวุ้นของที่นี่นะฮะ พอหลังจากชาวบ้านเขาคั้น แล้วก็เอาแช่ไว้ให้มันแข็งตัวแบบนี้แล้ว ตัวเนื้อของตัวใบวุ้นเองเนี่ยพอมันจับตัวเป็นก้อนแล้วมันจะรสชาติจืดๆครับหน้าตาจะคล้ายๆขนมเปียกปูนอย่างที่เห็นอยู่ แต่ตรงที่แปลกก็คือหลังจากชาวบ้านเขาเอามาทำเป็นของคาวก็คือเอามาทำเป็นยำใบวุ้นกินกันแล้วเนี่ย เขาเอามาทำเป็นขนมหวานครับอย่างที่ผมถืออยู่นี่ก็คือแค่ง่ายๆฮะไอตัวไอตัววุ้นที่เรามันแข็งเนี่ยเขาก็พอเราตัดแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ถ้วยเอาน้ำเชื่อมใส่แล้วก็เอาน้ำแข็งน้ำแข็งใสป่นๆมาเอามาใส่แล้วก็กินครับง่ายๆนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนนะครับที่ผมเคยลองกิน ขนมจากตัวนี้ไม่ธรรมดาครับอร่อย แปลกอีกต่างหาก ถ้าอยากจะลองกินนะฮะต้องมาที่นี่ครับช้างทูนจังหวัดตราดครับ